ขีดขีดขีด Welcome back to SQ Car วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับรถรุ่นใหม่ล่าสุดจากค่าย Maruti ที่เพิ่งเปิดตัวในปี 2026 กับรุ่น Mini Range รถยนต์ขนาดเล็กแต่คุณภาพเกินตัวที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์การใช้งานในเมืองโดยเฉพาะ ทั้งในเรื่องดีไซน์ความประหยัดและเทคโนโลยีที่ทันสมัยแบบจัดเต็ม Maruti Mini Range 2026 มาพร้อมกับรูปลักษณ์ภายนอกที่โดดเด่นเกินใคร การออกแบบด้านหน้าใช้ไฟหน้า LED แบบโปรเจคเตอร์ที่มีดีไซน์เฉียบคม พร้อมไฟ DRL แบบแถบยาวที่ให้ความรู้สึกทันสมัย กันชนหน้าดีไซน์ใหม่เพิ่มมิติให้รถดูสปอร์ตมากขึ้น กระจังหน้าโครเมียมทรงหกเหลี่ยมที่มีลายภายในเป็นลักษณะรังผึ้งดูสวยงามและเพิ่มความพรีเมียมให้ตัวรถ ด้านข้างตัวรถยังมาพร้อมกับล้ออัลลอยขนาด 15 นิ้วลายใหม่และเส้นสายที่ไหลลื่นตั้งแต่ฝากระโปรงหน้าจนถึงท้ายรถ ช่วยให้รถดูปราดเปรียวและคล่องตัว ด้านท้ายรถมีการติดตั้งไฟท้าย LED แบบใหม่ทรงตัว L ที่เชื่อมต่อด้วยแถบสีดำเงาเพิ่มความรู้สึกกว้างและล้ำสมัย เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในห้องโดยสารของ Maruti Mini Range 2026 จะพบกับความเรียบง่ายแต่ทันสมัย แผงคอนโซลหน้าดีไซน์แบบลอยตัวพร้อมหน้าจอสัมผัสกลางขนาด 8 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียงสี่ลำโพงที่ให้คุณภาพเสียงพอใช้ได้สำหรับรถใน segment นี้ วัสดุภายในแม้จะเน้นพลาสติกแข็งแต่ก็มีการออกแบบลวดลายแอร์ละเล่นสี two-tone ให้ดูมีมิติ เบาะนั่งหุ้มด้วยผ้าแบบใหม่ที่นั่งสบายและรองรับสรีระได้ดี เบาะหลังสามารถพับได้แบบ 60 ต่อ 40 เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระซึ่งถือว่าเป็นประโยชน์มากสำหรับรถไซส์เล็กแบบนี้ พวงมาลัยทรง D-shape ที่ให้ความรู้สึกสปอร์ตและจับถนัดมือ พร้อมปุ่มควบคุมเครื่องเสียงและโทรศัพท์ ระบบปรับอากาศแบบ manual แต่ให้ลมแรงและเย็นเร็ว ช่อง USB และช่องเสียบไฟ 12V ก็มีมาให้พร้อมตำแหน่งการนั่งขับขี่ค่อนข้างดี มองเห็นทางชัดเจนแม้ตัวรถจะขนาดเล็กก็ตาม สำหรับขุมพลัง Maruti Mini Range 2026 ใช้เครื่องยนต์เบนซิน 1.0 ลิตรแบบ 3 สูบให้กำลังสูงสุด 67 แรงม้าแรงบิดสูงสุด 90 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์ธรรมดา 5 สปีด หรือจะเลือกเป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ AMT ก็ได้ เช่นกันการตอบสนองของเครื่องยนต์ถือว่าเพียงพอสำหรับการขับขี่ในเมือง อัตราเร่งไม่จัดจ้านแต่ลื่นไหลและนุ่มนวล การประหยัดน้ำมันคือจุดเด่นของรุ่นนี้ เพราะสามารถทำได้ถึงประมาณ 24 กิโลเมตรต่อลิตรในการใช้งานจริง ระบบช่วงล่างหน้าเป็นแบบแม็กเฟอร์สัน สตรัทและด้านหลังเป็น torsion beam ให้การขับขี่ที่นุ่มสบายบนถนนในเมือง แต่ถ้าต้องขับผ่านทางขรุขระอาจรู้สึกได้บ้างเพราะช่วงล่างไม่ได้ออกแบบมาเพื่อรองรับถนนขรุขระโดยเฉพาะ ระบบเบรกหน้าแบบดิสและด้านหลังแบบดรัมทำงานได้ดีและมั่นใจพอสมควรในสถานการณ์ทั่วไป ในด้านความปลอดภัย Maruti ให้มาแบบครบครันเท่าที่รถเล็กจะให้ได้ เช่นถุงลมนิรภัยคู่หน้าระบบเบรก ABS กับ EBD เข็มขัดนิรภัยแบบ 3 จุดระบบเตือนคาดเข็มขัดนิรภัย และกล้องมองหลังที่ช่วยให้จอดรถได้สะดวกมากขึ้น ราคาจำหน่ายของ Maruti Mini Range 2026 เริ่มต้นที่ประมาณ 4.8 แสนบาทสำหรับรุ่นเกียร์ธรรมดาและประมาณ 5.3 แสนบาทสำหรับรุ่นเกียร์ AMT ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่น่าสนใจและเข้าถึงได้ง่าย โดยเฉพาะสำหรับผู้ที่ต้องการรถคันแรก หรือกำลังมองหารถขนาดเล็กที่ขับง่ายในเมือง โดยรวมแล้ว Maruti Mini Range 2026 ถือเป็นรถยนต์ที่คุ้มค่าเกินราคา ด้วยดีไซน์ทันสมัยฟังก์ชันครบเครื่องยนต์ประหยัดและมีตัวเลือกเกียร์อัตโนมัติที่เหมาะกับคนเมืองยุคใหม่ หากคุณกำลังมองหารถเล็กน่ารักราคาไม่แรงที่มีฟีเจอร์เกินตัวรุ่นนี้ คือคำตอบที่คุณควรพิจารณาอย่างจริงจัง